สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ EP ที่ 107 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะฝากพี่ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับพี่ FC นะคะที่สนใจเช่าหาบูชาพระนะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะพี่นะนี่เลยนะคะ Line ID นะคะ BBIW999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ มีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะพี่นะ มีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะคะ ช่องผู้สาวพระเครื่องเท่านั้นนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ ขอคนพร้อมรับนะพี่นะ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ ก็วันนี้ก็มีนะคะพระเหมาพระทั่วไปนะคะ มาฝากพี่ FC นะคะ ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะพี่นะ ราคาแบ่งปันนะคะพี่ องค์แรกนะคะ อันนี้เป็นจอบใหญ่นะพี่นะ จอบใหญ่หล่อโบราณนะคะ เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะพี่นะ นี่มีรอยจานตรงนี้นะพี่นะ มีรอยจานแบบนี้นะคะ มีรอยจานชัดเจนนะพี่นะ นี่จอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะ จอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะ นี่สภาพ หล่อโบราณเก่าๆนะพี่นะ หล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจยังไงก็ทักหรือโทรขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่นะนี่เลยนะคะ นี่สภาพแบบนี้เลยนะพี่นี่ พระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ สนใจยังไงก็ทักหรือขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลัง นี่มีรอยจานแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพแบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ จอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ องค์ต่อไปนะพี่ อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ จุ่มรักเก่าๆมานะพี่นะ จุ่มรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ นี่จุ่มรักแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่สภาพนะคะ แห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ จุ่มรักเก่าๆมานะพี่นะ องค์นี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ สนใจยังไงก็เช่าหาบูชากันได้นะพี่ ราคาแบ่งปันนะคะพี่องค์นี้เป็นหล่อโบราณนะคะ พี่หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นี้ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นหล่อโบราณเก่าๆนะพี่นะนี่หล่อโบราณเก่าๆนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ใต้ก้นเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ก้นนะพี่นะนี่ ใต้ก้นนะคะ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะ องค์อันนี้เป็น <coughs> หล่อโบราณหลวง <coughs> เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่านะคะ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะพี่นะนี่ เนื้อว่านแห้งเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแห้งๆนะคะ เห็นเม็ดกรวดเม็ดทรายชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะนี่แบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแห้งเก่าๆนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่สภาพแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูแล้วถูกใจยังไงก็ทักหรือโทรมาได้เลยเนาะ องค์นี้นะพี่นะเป็นรูปหล่อนะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะ อยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าๆวินเทจแบบนี้นะพี่นะนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะนี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่ยังไงก็ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะ <coughs> ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะเป็นเนื้อผงจุ่มรักนะคะด้านหลังนี่มีรอยยันแบบนี้นะคะนี่ เป็นเนื้อผงจุ่มรักเก่าๆนะพี่นะนี่ รักร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีรอยยันแบบนี้นะพี่ มียันแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะฝากพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามาชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอันนี้เป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพิมพ์เขากว้างนะพี่นะนี่ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่สภาพสวยนะพี่นะองค์นี้ สภาพสวยๆแบบนี้เลยใบหน้าใบตาคมชัดนะคะนี่ ใบหน้าใบตาคมชัดนะคะนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะองค์นี้ ใต้ก้นนะพี่นะใต้ก้นนะคะ สภาพสวยๆนะคะองค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นปางซ่อนหานะคะ ปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะลงทองเก่านะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะด้านหลังมีรอยจานลงทองเก่าๆมานะพี่นะองค์นี้ ลงชาติลงทองเก่ามาแบบนี้เลยนะพี่นะปางซ่อนหาเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะองค์นี้ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะมีรอยจานนะพี่นะด้านหลังนี่รอยจานแบบนี้เลย ปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ลงชาติลงทองเก่านะคะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะองค์นี้ปี06นะคะเป็นเหรียญรูปไข่นะคะ ใบหน้าใบตาท่านนะคะนี่คมชัดลึกแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะขอบนะพี่นะนี่ขอบห่วงนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ปี06นะคะ2506นะพี่นะ ปีลึกๆนะคะพี่ พระหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะจังหวัดสมุทรสาครนะคะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นปก ปกใบมะขามนะคะจิ๋วแบบนี้เลยปกจิ๋วใบมะขามนะคะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะอยู่ในเลี่ยมเงินโบราณนะคะ ปกใบมะขามหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะอยู่ในเลี่ยมเงินโบราณเก่าๆแบบนี้นะพี่นี่มีรอยจานนะคะด้านหลังนะคะนี่ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะคะอยู่ในเลี่ยมเงินเก่าโบราณนะพี่นะนี่ องค์จิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะปกใบมะขาม องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะพี่นะนี่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะหากูเอาเองนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์สีดำๆแบบนี้เลย เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่มีรอยจารอยยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะปิดตาไม่ทราบที่นะคะหากูเอาเองเนาะพี่เนาะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสภาพใช้นะคะช้ำๆแบบนี้เนาะ สภาพใช้ช้ำๆนะคะห่วงเชื่อมแบบนี้เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ขอบนะคะพี่นี่ขอบออกจะ ช้ำๆแบบนี้นะพี่นะด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะพี่นี่ ช้ำๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้งานนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ องค์ต่อไปอันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะพี่ แตกลานแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพ สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะองค์นี้สภาพ สมบูรณ์สวยนะคะพี่องค์นี้เนาะ เนื้อหาสาระนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่ยังไงก็ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามาชมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญนะพี่เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนี่ด้านหลังนะคะเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะนี่เหรียญแบบนี้เลยนะคะ ออกเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อ ผิวพระแบบนี้เลยนะคะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะอยู่ด้านล่างได้เลยด้านล่างนะพี่นะ เบอร์โทรศัพท์นะคะหรือเพิ่มเพื่อนใต้ลิงก์คอมเมนต์นะคะพี่คอมเมนต์จะมีเพิ่มเพื่อนอยู่นะคะ หรือโทรสายด่วนสายตรงเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะโทรมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่นะนี่ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะพี่นะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆโบราณนะคะด้านหลังนะพี่นี่ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ เนื้อตะกั่วนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะดูแล้วชอบถูกใจยังไงเนาะทักหรือโทรมาได้เลยนะคะพี่ขอคุณพร้อมรับนะคะ อันนี้เป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญกระไหล่ทองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะนี่ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ดูแล้วชอบถูกใจก็ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่ทักหรือโทรมาได้เลยเนาะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะคะ ขอเช็ด ขอบ กรอบนิดนึงนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่นี่สภาพใบหน้าใบตาท่านนะคะ สวยสมบูรณ์คมชัดแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง ด้านหลังนะคะมันจะสะท้อนไฟเนาะพี่เนาะ ด้านหลังนะคะนี่สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะพี่นะดูแล้วชอบถูกใจยังไงก็ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ องค์นี้นะพี่อันนี้เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหร่ำนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดกลางนะคะสภาพใช้นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหร่ำ สภาพใช้นะพี่นะนี่สภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญใบเสมาหลวงพ่อหร่ำบ้านกลางนะพี่นะ วัดกลางนะคะพี่วัดกลาง สภาพใช้นะพี่นะสภาพใช้นะคะ สภาพใช้ช้ำๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อหร่ำนะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นซุ้มกอนะพี่นะซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ ด้านหลังเป็นใบโพแบบนี้นะพี่นะนี่ด้านหลังนะคะ เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะคะพี่เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะนี่เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะด้านหลังนะพี่นะนี่เป็นรูปใบโพแบบนี้นะคะเห็นมวลสารชัดเจนนะพี่นะเนื้อดินแห้งๆนะคะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็น พระสมเด็จนะคะเกศชัยโยนะคะพี่ ผิวเนียนๆนวลๆแบบนี้นะคะ ผิวเนียนๆนวลๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ด้านหน้านะคะ สมเด็จเกศชัยโยนะคะเหมือนเป็นฟองเต้าหู้นะพี่นะนี่ ครับ ข้าวขาวๆเหมือนเป็นฟองเต้าหู้นะพี่นะนี่สมเด็จเกศชัยโยนะคะหนาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ด้านหลังนะคะ เห็นมวลสารเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่มวลสารเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะ ดูแล้วชอบถูกใจยังไงก็ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ผิวมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นหล่อโบราณเก่าๆนะพี่นี่หล่อโบราณเก่าๆนะคะ หล่อโบราณเก่าๆนะพี่นะนี่ อยู่ในเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะสภาพโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ อันนี้เป็นเหรียญนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะเหรียญปี2469นะคะพี่ สภาพเหรียญ สวยสมบูรณ์คมชัดนะคะนี่ เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะเหรียญนี้ นี่แบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะปี2469นะพี่ ปี2469นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นหล่อรูปหล่อโบราณนะคะหลวงปู่ทวดเนาะช้างให้นะคะ ฐานบัวนะพี่นะนี่ใต้ก้นมี ลายเซ็นนะคะพี่ใต้ก้นมีลายเซ็นนะคะพี่ฐานบัวสูงๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวง ปู่ทวดวัดช้างให้นะคะฐานบัวนี่พี่นี่ สีแดงๆแบบนี้เลยนะคะน่าจะเป็นลงชาติมานะพี่นะ ลงชาติมาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ใต้ก้นนะคะพี่ใต้ก้นมีลายเซ็นนะพี่นะนี่ ใต้ก้นมีลายเซ็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะฐานบัวนะพี่นะนี่ สภาพตรงตามรูปแน่นอนนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ 100% แน่นอนนะคะพี่โอนไวส่งไวเช่นเดิมนะคะมีเก็บปลายทางนะคะพี่ ปลายทางบวก50 บาทนะคะ <coughs> องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อธรรมจักรนะคะเป็น รุ่นหลวงปู่สุขปลูกเสกนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะพี่นะพี่ดูสภาพความเก่านะคะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยหลวงพ่อธรรมจักรนะคะเป็นรุ่น หลวงปู่สุขปลูกเสกมานะพี่นะองค์นี้นะคะเหรียญนี้นะคะ แบบนี้เลยนะพี่นะแบบนี้เลยเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะสภาพเก่าๆนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะเป็นจอบใหญ่นะพี่นะองค์นี้เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะปี15นะคะนี่ จอบใหญ่แบบนี้เลยนะพี่นะใบหน้าใบตาท่านนะคะนี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ปี15นะพี่นะปี15นะคะนี่สภาพสวยสมบูรณ์คมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามาชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะอยู่ในเลี่ยม พลาสติกอย่างดีนะพี่นะนี่ใบหน้าใบตาสวยสมบูรณ์นะคะ ใบหน้าใบตาสวยสมบูรณ์คมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะ เส้นสายลายยันนะคะพี่คมชัดนะคะพี่นี่ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ องค์ต่อไปนะพี่เนาะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่นะใบหน้าใบตาสวยสมบูรณ์นะคะเหรียญนี้ นี่แบบนี้เลยนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ เส้นสายลายยันนะคะพี่อักษรอักขระนะคะคมชัดนะพี่นะ แบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ขอบนะคะนี่ขอบหนาๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะสนใจยังไงก็โทรมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะกุพิษณุโลกนะคะสภาพมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อดินมันๆนะคะเห็นมวลสารเป็นเม็ดๆแบบนี้นะพี่นะนี่ มวลสารเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะนี่ เป็นนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ นางพญาพิมพ์เล็กกุพิษณุโลกนะคะพี่เนื้อดินมันๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะนี่ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินสภาพใช้นะคะพี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินสภาพใช้งานนะคะองค์นี้ นี่ สภาพใช้งานนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะสภาพใช้นะพี่นะ สภาพใช้งานนะคะองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อคูณปี12นะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพสวยๆนะคะนี่มีรอยจาน ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะนี่ ใบหน้าใบตานะคะสวยสมบูรณ์นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปี12นะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังเก่าๆนะคะนี่ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อ พี่ดูเนื้อนะคะนี่พี่ดูเนื้อหานะคะ คราบกุคราบเก่านะคะนี่ชัดเจนนะคะ สมเด็จเก่าวัดระฆังนะพี่นะองค์นี้นะคะ มวลสารเห็นชัดเจนนะพี่องค์นี้ สมเด็จเก่าวัดระฆังนะคะนี่องค์นี้เก่าๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็น <coughs> ผ้ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะคะเนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะ ผ้ากระดานเนื้อชินสนิมแดงนะคะองค์นี้ เนื้อชินสนิมแดงแบบนี้เลยนะคะพี่ เนื้อชินสนิมแดงแบบนี้เลยนะคะ ท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะคะเนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็น พระชัยหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะนี่เป็นพระชัยนะคะมีรอยจานใต้ก้นนะคะ เป็นพระชัยนะคะพี่เป็นรูปหล่อพระชัยหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะคะพี่นี่ เป็นสภาพเหมือนหล่อโบราณเก่าๆนะคะพระชัยหลวงปู่บุญนะคะ ใต้ก้นมีรอยจานนะพี่นะใต้ก้นมีรอยจานแบบนี้เลยนะคะ ดูแล้วชอบถูกใจยังไงก็โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพระชัยหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่มีรอยจานทางด้านหลังนะคะนี่ มีรอยจานทางด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่เหมือนเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะคะพี่องค์นี้นะคะออกสีทองทองนะพี่นะมีรอยจานนะคะนี่ มีรอยจานทางด้านหลังแบบนี้เลยนะคะนี่มีรอยจานแบบนี้เลยนะคะ ขอบหนาๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ขอบหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หากุเอาเองนะคะ องค์สุดท้ายนะคะอันนี้เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีอยู่ในกรอบเก่านะคะพี่อยู่ใน <coughs> กรอบเก่าๆแบบนี้นะคะนี่เป็นเหรียญล้อแม็กนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีมีโค้ด ถ้าด้านขอบเหรียญมีโค้ดชัดเจนนะพี่นะนี่มีโค้ดแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญล้อแม็กนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะนี่ใบหน้าใบตานะคะคมชัดแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ใบหน้าใบตาคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ขอบมีโค้ดชัดเจนนะพี่นะนี่ ด้านหลังนะคะนี่เนื้อด้านหลังนะคะ เส้นรายยันคมชัดเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ อยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ดูแล้วชอบถูกใจยังไงก็ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะพี่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ